แปดวิธีกำจัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกจากชีวิต การปลดปล่อยสิ่งที่ไม่สำคัญออกจากชีวิตก็คือการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นทั้งทางกายภาพ ความคิด ผู้คนกิจกรรม อะไรต่างๆเหล่านี้ เพื่อที่จะให้มีพื้นที่ในตัวของเรามาโฟกัสกับสิ่งที่มีความสำคัญมากในชีวิตนะคะ การทำเช่นนี้มันจะช่วยให้เรามีสมาธิชีวิตเราไม่สเปะสปะไปโน่นไปนี่ เขาบอกว่าการใช้ชีวิตแบบคนที่ไม่ยุ่ง แต่โฟกัสในสิ่งที่สำคัญ นั่นจำเป็นมากๆ เพราะหนึ่งจะไม่ทำให้เราเครียด สองจะไม่ทำให้เราเสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะ KruMon มีแปดวิธีการกำจัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกจากชีวิตเรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้ชีวิตของเราเดินไปในเส้นทางที่ไม่วกวนไม่สับสนไม่ฟุ้งซ่าน แต่ทำในสิ่งที่สำคัญกับชีวิต หนึ่ง กำหนดคุณค่าหลักของตัวเอง เขาบอกว่า design your core value core value ก็คือสิ่งที่สำคัญ อะไรสำคัญที่สุดในชีวิต ครอบครัวสุขภาพ ปัญญา เป้าหมาย นี่คือสิ่งที่คนทุกคนควรให้ความสำคัญเป้าหมายในชีวิตของเรา เขาเรียกว่าสติปัญญา การพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่เฉพาะสติ เมื่อเราเติบโตขึ้น เราควรจะพัฒนาปัญญา ความรู้เราผ่านการพัฒนามาแล้วทุกคน เรียนมัธยม เรียนประถม เรียนมหาวิทยาลัย นั่นคือความรู้ที่ทุกคนเข้าไปในระบบแล้วก็พัฒนา นั่นคือความรู้ที่เราเอาไปทำงาน เอาไปหางาน แต่ปัญญาคือสิ่งที่เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา และต่อให้เรามีปัญญามากแค่ไหน ถ้าเรามีปัญหาสุขภาพ เราก็ไม่สามารถใช้ทั้งปัญญาทั้งเงินทองทุกอย่างเราจะไม่สามารถใช้มันได้ และสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขก็คือความสัมพันธ์ในครอบครัวจะทำให้คนมีความสุขจนลมหายใจสุดท้าย ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราควรให้ความสำคัญ ให้คุณค่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวชี้วัดว่าสิ่งใดควรจะรักษาไว้หรือไม่ควรจะรักษา อ้างอิงถึง Grace McKeown นะคะ ผู้เขียน Essentialism The Disciple Pursuit of Less กล่าวว่า if you don't prioritize your life someone else will ถ้าคุณไม่กำหนดความสำคัญในชีวิตของคุณ คุณจะผู้อื่นจะทำแทนคุณ สอง คัดกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิต Declutter your life, mind and space สิ่งของกำจัดข้าวของที่ไม่จำเป็นที่สร้างความยุ่งเหยิงให้กับเรา ความคิดหลีกเลี่ยงสิ่งที่คิดวกไปวนไปไม่สำคัญ และกิจกรรมเลิกทำสิ่งที่ไม่ช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายนะคะ อ้างถึงมารีคอนโดเจ้าของแนวคิดมาคอนมารีแปลว่า Does it spark joy สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณมีความสุขหรือไม่ ถ้าไม่ก็ควรปล่อย นี่คือการกำจัดเข้าของเรื่องการจัดบ้าน ถ้าอะไรที่มันเข้ามาแล้วมันไม่ spark กับชีวิตกับความรู้สึก ให้ throw it away โยนมันทิ้งไป เก็บเฉพาะเข้าของที่เราจับมันแล้วมัน spark with our life our joy นะคะ นี่คือกำจัดสิ่งของที่ไม่สำคัญ บ้านของเราจะได้ไม่รกรุงรัง ถ้าเรารกรุงรังเราก็จะหาของที่สำคัญไม่เจอ ฉะนั้นของที่เราไม่ใช้เราก็จงปลดปล่อยไปให้ผู้อื่น ความคิดหลีกเลี่ยงการคิดวนซ้ำเกี่ยวกับเรื่องไม่สำคัญ อะไรที่เป็นเรื่องสำคัญเราควรที่จะจดมันไว้ เมื่อเราจดมันไว้เราจะรู้ว่าเราจะต้องคิดเรื่องอะไร เราจะต้องให้ความสำคัญเรื่องอะไร เรื่องไม่สำคัญเราก็จะปล่อยมันออกไปจากชีวิต และกิจกรรมที่สำคัญมันจะช่วยให้เราทำในสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตของเรานะคะ รวมถึงผู้คนด้วย คนไหนที่ชอบเป็นชอบทำให้เรามีพลังลบ ชอบทำให้เราหงุดหงิด ชอบทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตวุ่นวาย เราก็จง let let he go ปล่อยให้เขาไปจากชีวิตเราซะ นี่คือสองนะคะ คัดกรองสิ่งที่ไม่จำเป็น สาม ใช้กฎ twenty eighty twenty กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลลัพธ์ที่เราทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น KruMon ยกตัวอย่างนะคะ เช่น การออกกำลังกาย เราออกกำลังกายวันละ สิบ นาที แต่เราออกเป็นเวลานาน ตลอดชีวิตเราออกกำลังกายวันละ สิบ นาทีทุกวัน แต่ผลที่มันจะให้กับชีวิตของเรา มันมากมายมหาศาล ไม่ว่าร่างกายก็ดี ไม่ว่าสมองก็ดี ทุกอย่างในชีวิตของเรา มีความเป็นระเบียบ จัดชีวิตได้เป็นระเบียบ ทุกอย่างนี่คือ ยี่สิบ แปดสิบ เราทำแค่ ยี่สิบ แต่เราได้ผลลัพธ์ แปดสิบ เอาเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เรื่องสุขภาพที่ทุกคนมองข้ามมัน เราทำเล็กๆน้อยๆทุกๆวัน แต่เมื่อเวลานานไปมันกลับให้คุณค่าอย่างมหาศาล เวลาที่มันผ่านไป นั่นคือคุณค่าที่มัน เขาเรียกว่าเหมือนกับดอกทบต้น ดอกทบต้นที่เราออกกำลังกายที่เราดูแลสุขภาพเรานะคะ เมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้น เราจะมีสุขภาพที่ดีอย่างที่คนที่ไม่เคยใส่ใจสุขภาพไม่สามารถซื้อหามันได้อย่างแน่นอนนะคะ ริชาร์ด คอส บอกว่า A few things are vital but most are trivial มีเพียงไม่กี่สิ่งที่สำคัญจริงๆ แต่ส่วนใหญ่ไม่สำคัญ ไม่สำคัญเลย หลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำมันอยู่ที่ไม่สำคัญเลยนะคะ และต่อไปฝึกพูดคำว่าไม่กับสิ่งที่ไม่จำเป็น Learn to say no Learn to say no not always yes อย่าพยายามพูดคำว่าใช่ ให้พูดคำว่าไม่ให้มากกว่า ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมาย โดยใช้เทคนิค Let me think about it เดี๋ยวให้ฉันคิดก่อน ก่อนที่จะตกลงอะไร ก่อนที่จะตัดสินใจ ก่อนที่จะเพื่อนชวนไปไหน ก่อนที่เราจะไป ก่อนที่เราจะทำมัน เรา Let me think about it ให้ฉันคิดก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงการตอบรับในทันที ก่อนที่จะตอบรับอะไร ต้องคิดก่อนนะคะ อ้างอิงถึง วอร์เรน บัฟเฟตต์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ บอกว่าความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง คือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงจะปฏิเสธทุกแทบทุกอย่าง คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เขาจะปฏิเสธแทบทุกอย่าง แล้วเขาจะเลือกเฉพาะสิ่งที่สำคัญกับเขาเท่านั้น เขาจะไม่สเปะสปะ เขาจะไม่ต้องการหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เขาโฟกัสนะคะ ต่อไป ห้า จัดลำดับความสำคัญของเวลา Prioritize your time wisely จัดความสำคัญของเวลาอย่างฉลาด อย่างชาญฉลาด ใช้หลัก time blocking เพื่อกันเวลาสำหรับสิ่งสำคัญ ก็คือ จัดไปเลยว่าช่วงนี้ต้องทำอะไร เช่น พูดถึงคนที่สำคัญ เช่น ครูมนจะพูดถึงเทสลานะคะ อีลอน มัสก์ เขาบอกว่าเขาตื่นขึ้นมา เขาจะต้องคิดถึงงานที่เขาจะต้องทำ ตื่นขึ้นมาเช้าเขาจะเดินเดินเดิน แล้วก็คิดถึงสิ่งที่เขาจะต้องทำ นั่นคือเขากำหนดเลยว่าช่วงนี้เขาจะต้องทำสิ่งนี้ เขาจะไม่วอกแวกไปทำอย่างอื่น เพราะเขารู้ว่าเวลาช่วงนี้เป็นเวลาที่มีค่าที่สุด เป็นเวลา เป็นเวลาทองที่เขาจะมีแนวคิดจะมีวิธีการทำงานที่ยอดเยี่ยม นั่นคือสิ่งที่เขากำหนดนะคะ หลีกเลี่ยงการเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ให้คุณค่ากับชีวิต เช่นโซเชียลมีเดียมากจนเกินไป ตอนนี้นะคะ ใครใช้โซเชียลมีเดียเป็นก็โอเค แต่ถ้าใครใช้แล้วไม่มีประโยชน์ คนนั้นก็จะเสียเวลากับโซเชียลมีเดียมากจนเกินไปนะคะ อ้างถึงทิมฟอริสนะคะ ผู้เขียนหนังสือ The Four Hour Work Week กล่าวว่า Being busy is a form of laziness การทำตัวให้ยุ่งตลอดเวลานั่นคือรูปแบบหนึ่งของความขี้เกียจ lazy thinking and indiscriminate action เป็นความขี้เกียจทางความคิดและการระบุที่ไม่เลือก ก็คือขี้เกียจที่จะคิดก็คือทำไปเรื่อยๆ จนดูวุ่นวายไปหมดชีวิต ไม่เคยมีชีวิตว่าง ฉะนั้นคนที่ฉลาดเขาจะเลือกเฉพาะสิ่งสำคัญนะคะ ต่อไปหก มุ่งเน้นสิ่งสำคัญเพียงไม่กี่อย่าง Focus on the few, let go of the many. โฟกัสแค่ สองสาม อย่างเท่านั้น คือ ปล่อยสิ่งจำนวนมากให้มันออกไปจากชีวิต ระบุ สองสาม สิ่งที่มีผลกระทบสูงต่อชีวิตแล้วทุ่มเทกับมัน หลีกเลี่ยงการกระทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน มัลติทาสกิ้ง นะคะ ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพลดลง อ้างถึงสตีฟ จ็อบส์กล่าวว่าการตัดสินใจว่าจะไม่ทำอะไรสำคัญพอๆกับการตัดสินใจว่าจะทำอะไร ระหว่างการเลือกกับการไม่เลือกมีค่าเท่ากัน ถ้าเราไม่เลือก ก็คือเราตัดสินใจที่จะไม่เลือก แต่ถ้าเราตัดสินใจว่าเลือกนั่นคือมีความสำคัญพอกัน ถ้าเราไม่เลือกเราก็ทำมั่วๆ เราสมควรที่จะเลือกมันแค่ สองสาม อย่างเท่านั้นในชีวิตอย่าเลือกมากนะคะ ต่อไป เจ็ด ฝึกสติอยู่กับปัจจุบัน practice mindfulness and live in the present ลดการกังวลเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับอดีต ฝึกการเจริญสติผ่านลมหายใจอย่างช้าช้า ติช นัทฮัน กล่าวว่า smile breathe and go slowly ยิ้มหายใจและค่อยก้าวไปช้าๆ ชีวิตขอให้เป็นอย่างนี้ ยิ้ม หายใจและก้าวไปช้าๆ ชีวิตขอให้มองแง่บวกไว้ ยิ้มอย่างสดชื่นแจ่มใส แล้วก็อย่าลืมหายใจ หายใจ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบช้าๆ ไม่ต้องรีบเร่ง ช้าๆ โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญแค่ สองถึงสาม อย่างในชีวิต ต่อไป แปด เมื่อเราทำตามข้อที่ KruMon กล่าวมาแล้วทุกข้อ เจ็ด ข้อแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ แปด คือ ตรวจสอบชีวิตเป็นระยะระยะ Regular audit your life เช็คว่าชีวิตของเราทำอะไรอยู่ ตอนนี้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตหรือไม่ ทบทวนว่าอะไรยังคงสำคัญ อะไรควรที่จะ delete ออกไปจากชีวิตของเรา ปรับปรุงวิธีการใช้เวลา พลังงานและทรัพยากรในชีวิตอย่างเหมาะสม จัดการเวลาพลังงานและทรัพยากรในชีวิตอย่างเหมาะสม อ้างถึง Derek Sivers นะคะ ว่า if is not a he'll say is no ถ้าคำตอบไม่ใช่ ใช่แน่นอน ก็ให้เป็นไม่ ให้รู้ว่าจะ say yes หรือ say no เอาให้ชัดเจนนะคะ นี่คือ แปด วิธีการกำจัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกจากชีวิต เป็นการปลดปล่อยชีวิตออกจากสิ่งที่ไม่สำคัญและโฟกัสกับสิ่งที่มีคุณค่า ตัดสิ่งที่ไม่ช่วยให้เราเติบโต ปฏิบัติในสิ่งที่มันให้คุณค่าแก่ชีวิต และคัดกรองสิ่งที่ไม่จำเป็น จัดลำดับความสำคัญในชีวิตของเรากับสิ่งที่เราโฟกัสเท่านั้น ถ้าเราทำเช่นนี้ได้ชีวิตเราจะง่าย จะเรียบง่ายมีประสิทธิภาพ และจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น คำว่ามีความสุขมากขึ้นคือ หนึ่ง ถ้าเราโฟกัสสิ่งสำคัญ ชีวิตเราจะมีพลังในการที่จะเดินตามเป้าหมาย เมื่อเรามีเป้าหมายแล้วเราโฟกัสสิ่งนั้นจริงๆ เราจะไม่เสียเวลาออกนอกเส้นทาง และสำคัญเมื่อเราโฟกัสทุ่มเทกับมัน เป้าหมาย ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ไกลเกินไปสำหรับเรา เช่นเราเลือกที่จะเดินไปตรงไปที่สมมุติเราตรงไปที่โรงเรียน เราไม่วอกแวกระหว่างทาง ไปดูสวนสาธารณะ ไปดูสนามเด็กเล่น ไปดูสระว่ายน้ำ เราพุ่งตรงไป เราก็จะไปได้เร็ว เราก็จะใช้เวลาน้อย ชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จเร็ว และเมื่อเราประสบความสำเร็จกับสิ่งนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะตั้งเป้าหมายใหม่ให้ใหญ่และไกลกว่าเดิม เพราะเรารู้วิธีการที่จะทำมันแล้วนะคะ สำคัญมากๆ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เขาจะ say no มากกว่า say yes นะคะ ก็ทบทวนชีวิต KruMon อีกนะคะ ทบทวนชีวิต KruMon อีก ทำไม KruMon ถึงพูดสิ่งนี้ เพราะชีวิตของ KruMon จะให้ความสำคัญกับคนอื่นนอกตัวไปหมดเลย ไม่ว่าใครจะบอกว่าอะไร วันนี้ไปโน่นไปนี่ทำนั่นทำนี่ จะไม่เคยที่จะ say no แล้ว หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตก็เข้ามามากจนเกินไปจนไม่มีพื้นที่สำหรับตัวเอง จนไม่มีพื้นที่สำหรับคำว่าตัวตน เมื่อถึงวันหนึ่งมันทำให้ ตัวตนของเราหายไปเมื่อตัวตนของเราหายไปเรารู้สึก ไร้ค่า เรารู้สึกไร้ค่าทั้งที่ เรา วุ่นวาย ตลอดเวลาชีวิตวุ่นวายตลอดเวลาไม่เคย ได้พักมีตารางที่จะต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่นโดยที่ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ลืมคิดถึงตัวเอง รู้สึกตัวเองไร้ค่าเมื่อคนเรารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า นั่นหมายความว่าชีวิตเขามีปัญหาแล้ว ชีวิตของ KruMon ก็ เริ่มที่จะมีปัญหาเมื่อ เกิดความไร้ค่าในชีวิต ทุกอย่างเลือกที่จะตอบ yes ทั้งหมด และ เมื่อชีวิตมันถึงไร้ค่าเขาบอกว่าชีวิตของคนเราจะเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อมัน เมื่อทุกอย่างมันแตกสลายไปหมด เราก็ ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ทำไมเราถึงใช้ชีวิตแบบนี้ ทำไมเราถึงใช้ชีวิตแบบนี้ ประจวบกับการที่เรา กลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาศึกษาหาความรู้วิธีการใช้ชีวิต เพราะ สิ่งที่เราใช้อยู่ มัน ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขแล้ว เมื่อเรารู้แบบนั้น เราก็กลับมาเรียนรู้กลับมาเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิต เราก็ KruMon ก็กลับมาเป็นคนที่ say no say no หลายอย่างมากขึ้นในชีวิตถ้าอะไรที่เราไม่เลือกแล้วเราก็จะ say no อย่างง่ายดาย นั่นคือการเลือกเส้นทางชีวิตใหม่หลังจาก say no say no รู้จักที่จะเลือกในชีวิต ก็เริ่มที่จะตัดสิ่งที่มัน ไม่ใช่คุณค่าไม่ได้ให้ความสุขไม่ได้ให้ความสงบ ไม่ได้ให้ความ เป็นตัวของตัวเอง ออกไปอย่าง อย่างไม่น่าเชื่อแม้การงานแม้ ชีวิตต่างๆทุกอย่างกลับมาให้ค่ากับตัวเองเมื่อกลับมาให้คุณค่ากับตัวเองเลือกเส้นทางที่ตัวเอง คิดว่ามีความสุข ไม่เลือกเงินไม่เลือก ความทะเยอทะยานไม่เลือกที่จะปฏิบัติเพื่อให้คนอื่นมองว่าเรามีค่า เลือกที่จะมีความสุขแล้วก็เดิน เงียบๆช้าๆ และสุดท้ายชีวิตก็พบกับความสุขจริงๆนะคะ ฉะนั้นแค่การเลือกนี่แหละสำคัญมากๆ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปทางใด ซ้ายฝาหน้าหลัง อยู่ที่การเลือกของเรา ฉะนั้นจงเป็นผู้เลือก ถ้าคุณไม่เลือก คุณคนอื่นจะเลือกสิ่งต่างๆ และก็ยัดเยียดใส่ให้กับชีวิตของคุณ แล้วคุณจะต้องยอมรับมันทั้งที่คุณไม่ได้เลือก และสิ่งนั้นคือความทุกข์ KruMon บอกได้เลยนะคะ Say no. Let me thinking about it. ขอให้ฉันคิดก่อน และถ้าเคยคิดกับเรื่องนั้นแล้ว ถ้ารู้แล้วว่าเราจะ say no ก็ say no ไปเลย ไม่ต้องให้โอกาส ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องให้คนอื่นมีความหวัง say no say no อะไรที่ทำให้คุณทุกข์ ให้คุณไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่เราเลือก ไม่ใช่สองสามอย่างที่มัน important สำหรับชีวิต ก็ตัดไปเลยนะคะ แล้วก็เลือกโฟกัสทำแต่สิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิต นั่นคือชีวิตของคุณจะมีความหมาย จะมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญจะมีความสุข ความสุขกับการเลือก ความสุขกับชีวิตที่เราเลือกมันเอง วันนี้เป็นวันที่สิบสามนะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบสามแล้ว วันนี้ KruMon จะทบทวนนะคะว่าเราพูดเรื่องอะไรมาบ้างแล้ว สามสิบวัน พัฒนาตัวเอง เปลี่ยนความคิดชีวิต เปลี่ยนตามสไตล์สโตอิกนะคะ ตามสไตล์สโตอิกก็คือสำคัญเราจะต้องมีความอดทนต่อความยากลำบาก หนึ่ง เริ่มต้นที่การยอมรับตัวเอง ยอมรับสิ่งที่ควบคุมได้ควบคุมไม่ได้ ให้โฟกัสในสิ่งที่เราทำได้ ยอมรับว่าเราเป็นคนแบบไหน ยอมรับว่าเรามีความสามารถแค่ไหน ยอมรับว่าฉันรักเธอไม่ว่าเธอจะเก่งหรือไม่เก่ง แต่ฉันยินดีที่จะอยู่กับเธออย่างมีความสุข สอง เมื่อรับยอมรับแล้วฝึกความอดทน ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคและทุกอุปสรรคมันคือโอกาสในการเติบโต จงอย่าท้อแท้ ถ้ามีแบบทดสอบสำหรับคุณหลายฉบับ สาม ตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิต ทำทุกวันให้เป็นเหมือนวันสุดท้าย เพื่อให้เรามีชีวิตที่คุณค่าที่มีคุณค่าให้ความสำคัญกับสุขภาพ สี่ จงทำความดีเพื่อผู้อื่น ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการแบ่งปัน และ การแบ่งปันที่ มีประโยชน์และให้คุณค่ามากที่สุดคือการแบ่งปันความรู้ ห้า ความเรียบง่ายคือความสุข ถ้าอยากมีชีวิตที่มีความสุข จงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย หก ควบคุมตัวเอง ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มั่นคง อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายความสงบในชีวิตของเรา เจ็ด เรียนรู้จากความล้มเหลว ทุกความปิด ทุกความผิดพลาดเป็นครูที่ดีของเรา แปด KruMon จดไว้นะคะ KruMon จดไว้ ฝึกขอบคุณทุกวัน สิ่งเล็กๆ จากการขอบคุณที่เราทำนั่นคือแหล่งของความสุข ที่ยั่งยืนและเป็นแหล่งพลังงานที่สูง เก้า จงอยู่อย่างอิสระจากคำวิจารณ์ คำพูดและคำวิจารณ์ของคนอื่น มันเป็นเพียงข้อมูลไม่ใช่ผลลัพธ์ในชีวิตของเรา สิบ โฟกัสที่ปัจจุบัน อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง สิ่งที่เราจะเป็นเจ้าของมันได้คือวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ จงทำวันนี้เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ให้ดีที่สุด สิบเอ็ด พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ชีวิตของเราจะมีปัญญามากขึ้น จะใช้ชีวิตได้อย่างชาญฉลาด หลังจากที่เรา ไม่หยุดการพัฒนา สิบสอง มองทุกอย่างตามความเป็นจริง อย่าหลงไหลในอารมณ์ หรือ เพ้อเจ้อเกินความเป็นจริง มองทุกอย่าง อย่าใช้คำวิจารณ์ อย่า มีไบแอสกับสิ่งที่เรามองเห็น สิบสาม ปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น ลด การให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่ส่งผล ต่อชีวิตของเราในระยะยาว แล้วเจอกันทุกๆวันนะคะ พรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ เราเดินทางมาได้ เกือบจะครึ่งทางแล้วนะคะ ถ้าใครเข้ามาตอนนี้ก็ ย้อนกลับไปดู คลิปของ KruMon ที่ผ่านมา แล้วก็ไปพร้อมๆกันใน อนาคตนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำคือการเรียนรู้ พอเราเรียนรู้แล้วเราจะได้ปฏิบัติเป็น ชีวิตของเรา คนที่จะ ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นคือตัวเราเอง แต่ก่อนที่เราจะทำให้มันดีขึ้นได้ เราจะต้องมีความรู้ เราจะต้องมีแนวทางที่เราจะ ทำมัน นะคะ โลกนี้มีความรู้มากมายที่จะทำให้เราดีขึ้น ไม่ใช่เพราะเงินทอง ไม่ใช่เพราะหน้าตายศถาบรรดาศักดิ์ แต่เพราะเราใส่ใจตัวเองนะคะ บายบาย แล้วพบกันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคน